สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องนำโชค Family นะคะ ค่ะ ปูเป้พาแม่วาดกับงามโชคมาอาบน้ำนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ย <laughs> เปกลัวเปียกเปกลัวเปียก เป็นไงบ้างหนูเหมือนขี่พ่อเล่ไหม เหมือนขี่พ่อเล่ไหม
ไม่เหมือน
ทำไมอ่ะ
แม่ว่าไม่นิ่งเท่าพี่โอเล่
อ๋อไม่วาดไม่นิ่งเท่าพี่โอเล่ ไม่วาดสายโลนดิ <laughs> วาดสายโลนเนาะ เอากินน้ำเร็วๆ โอ้ไม่วาดเคาะหัวลูกละ
หนูสงสัย
เครื่องเรือมาแล้ว เอาดูดิเลยท่านชมดู
เอา
โอ้ นี่ ลืมลุก น้ำมันเลย
ไม่วาดก็โลนหนู อืม อืม
โอ้คลื่นซัดแรงมาก สวัสดีงามชอบ
เล่นมาทางนี้หนูเล่นมาทางนี้เลยลูก
เห็นหนูไหม หนุกมากเลย
โอ้ย ซนจริงๆเนาะปูเป้นี่ <laughs> ซนพอๆกับงามโชคเลย
จะกระโดดไปหาแม่
เอาถูตัวให้แม่วาดวะ เกาะดีๆนะตกนะข้างหลังอ่ะ
ไปเลยอ่ะ
เอาแปรงไหม ดูงามโชค งามโชคดำผุดดำว่ายเลยว้า โผล่แล้ว ตาเอ๋ นอนแช่น้ำให้สบายใจโอ้โห งามโชค งามโชคเบาๆลูก โอ้โหโอ้โหหาหอยบ่ เอาแม่สะกิดสะกิด แม่สะกิดดากงาม โอ้ยเดี๋ยวงามโชคเห็นแตงโม นึกว่าแตงโมจะกินแตงโมแล้ว เอา งามโชคนึกว่าแตงโมแน่นั่น
หนูมาได้
งามโชคคิดว่าแตงโมหรือเปล่า ของชอบงามโชคเลย
แม่หนูว่ายน้ำมาได้
ของชอบงามโชคเลยนะเนี่ยแตงโมอ่ะ โอ้โหมุดมุดมุดโอ้ งามโชคดำน้ำดีแท้ เป็นนักกีฬาดำน้ำได้เลยนะเนี่ย
โชคจะไปดำน้ำหาหูหาปลาหาหอยหาปูหาปลา
หาหอยหาปูหาปลา
ใช่
โอ้ยเล่นไปด้วยกินไปด้วย
ชอบเอาปากกินน้ำไม่ใช้งว่ง
ใช
ดู แม่
จ้ะ อย่าตีน้ำแรงนะไม่วาดตกใจเลย
แม่ตรงนี้หนูยืนได้
งามโชคหาพ่อด้วยนะ พ่ออยู่ไหนน่ะ พ่ออยู่ไหนเอาพ่อหายแล้วเอา
แม่ได้ยินเสียงไหม งามโชคเรียกพ่อได้น่ะ
น่ะ พ่ออยู่ไหน พ่อหายแล้ว ไม่เห็นพ่อแล้วพ่อไปไหนอะงาม
ไม่รู้
เอ้ยพ่อน้อยไปไหนเนี่ย
แต่รู้อยู่ว่า
เอามุดหาพ่อน้อยแล้ว
แต่รู้ว่างามขอดำน้ำหาพ่อก่อน
มุด <laughs> งามดำน้ำหาพ่อเหรอ เอ้ยไม่เห็นพ่อเลยพ่อไปไหน พ่อไปไหนเนี่ย
แม่ขึ้นซัดหนู เจ้าชูงวงเรียกพ่อแล้ว
ชูงวงเรียกพ่อ โอ้ยแม่กับลูกแช่น้ำสบายใจเลย
อุ้ย มาจะบอกเหมือนเห็นอะไรแวบๆ
โอ้เห็นอะไรแวบๆ
ดำ
โอ้ดำน้ำเก่งจังเลยพี่งามเนี่ย เอานอน เอาแช่น้ำแช่น้ำสบายใจ
นี่แตงโม
ถูกใจเขาละ ถูกใจทั้งคนทั้งช้างแหละดูไปแล้ว ใช่ไหม
ใช่
เอ้ยงามโชคกอดแม่แล้วรักแม่จ้า โอ้ยโอ้ยไม่ได้กอดธรรมดานะคือปีนเลย <laughs> โอ้ยดูสิ ใส่เต้าใหญ่เลย อืม
แม่
จ้า
หนูจะสอนว่ายน้ำแบบไม่ใช้มือ
ว่ายน้ำยังไงแบบไม่ใช้มือ
ก็คืออย่างนี้ แม่เอาขาทั้งสองข้าง ดัน ดันน้ำอย่างนี้ นี่นะหนูไม่ใช้มือนะ ไปได้เร็วมาก
นานพ่อมาแล้ว เห็นพ่อแล้ว <laughs> พ่อแกล้งพ่อแกล้งอะไร ล้างขี้ตาให้งามโชคหน่อย
โอ้ยคลื่นซัดคลื่นซัด หนูมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป้อุ้ย อุ้ยตาเหลือกใส่ด้วยนะเป้ เป้ตาเหลือกใส่ด้วยนะ <laughs> ตาเหลือกใส่เลยนะนั่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยดำ ดำน้ำดำ ยังไม่อยากกลับ ยังไม่อยากกลับ <coughs> ยังอยากแช่อยู่ อ๋อยังกินน้ำอีก
สดชื่น
สดชื่นสดชื่นขอกินน้ำก่อน งามบอกขอกินน้ำก่อน เป้ก็มาทางนี้สิลูกมาทางฝั่งนี้ดิ
ไปเร็ว
ว่าตัวห่วงยาง
เอา โอ้ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว ตอนนี้ขึ้นได้แล้วนะกว่าจะขึ้นได้ โอ้ เสียงใครร้อง เสียงก้องเลย ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ขึ้นกันกลับบ้านแล้วนะคะ